autocad 3 ขั้นตอนใส่ hatch หลายช่องในครั้งเดียวทำยังไง ตามมาดูกันครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อ.เบียร์ Teaching กันอีกแล้วครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำเทคนิคของโปรแกรม autocad กันครับ อาจารย์เชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่เพิ่งหัดเริ่มใช้ autocad นะครับ จะใส่ hatch ใส่ลวดลายเข้าไปในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ต้องใส่ทีละครั้ง ครั้งละ1ช่อง บางทีมันยุ่งยากวุ่นวายครับ วันนี้อาจารย์มีเทคนิคครับ ใส่ทีเดียวให้หมดไปเลยทุกช่องที่เราต้องการทำยังไง ตามไปดูกันครับ ทุกคนเปิด autocad นะครับ สมมุติว่า ตอนเนี้ยเรามีหลายช่องในนี้ใช่ไหม ในแต่ละช่องเวลาเราจะใช้ hatch นะครับ เราก็กดตัว H นะครับ Space bar 1ทีนะครับคำสั่ง hatch จะเกิดขึ้น ปกติเราทำไงครับ เราจะติ๊กที่คำว่า add pick point ใช่ไหมจิ้มทีละอันอย่างนี้ก็ได้ครับ จิ้มแบบนี้ก็ได้ หลาย ๆ ช่องพร้อมกันบอกอาจารย์อย่างนี้ก็ทำได้นี่ สบายมากเลย แต่ถ้าช่องมันเยอะกว่านี้ล่ะ จิ้มเสร็จปุ๊บกด enter ครับแล้วก็กด preview ดู แล้วก็ enter อีกทีหนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่อาจารย์มีวิธีที่เร็วกว่านั้น ดูกันนะครับ กด hatch ครับปุ๊บคราวนี้แทนที่อาจารย์จะกดที่คำว่า add pick point อาจารย์กดที่คำตัวนี้ครับ add select object กดคลิกตรงนี้เข้าไปครับ ดูนะครับ อาจารย์ครอบทั้งหมดเลยปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็เลือกทุกอันเลย เสร็จแล้วกดอะไรครับ คลิกขวาครับ ที่เมาส์กด preview enter อันไหนเร็วกว่ากันครับ ระหว่าง pick point ทีละช่องกับ add select ครับทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับ ช่องว่างแบบนี้นะครับสมมติโอ้โหมีเยอะมากอาจารย์ขออนุญาตก๊อปก่อน สมมุติว่าเป็นช่องแบบนี้โอ้เต็มหมดเลยนะครับadd pick point ทีละช่องได้ไหมครับ ได้ครับ แต่มันจะทำให้เราทำงานช้าลงหรือเปล่า ดูนะครับ กด hatch ครับปุ๊บ ปกตินะครับ เราเลือกที่คำว่า add pick point คือเลือกทีละช่อง แต่เลือกครั้งเดียวหลาย ๆ ช่องได้เลยก็จริง ตอนนี้ให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ add select object ครับ กดคลิกซ้ายที่เมาส์หนึ่งครั้งเลือก add select ครับ สัญลักษณ์จะขึ้นบอกว่า select object ครับ เราจะไม่จิ้มเลือกทีละอันครับ แต่เราจะใช้วิธีครอบ ครอบอย่างไรครับ กดคลิกซ้ายที่มุมด้านบนซ้ายมือหนึ่งครั้งปุ๊บ ดึงเมาส์ออกครอบวัตถุคลิกซ้ายครั้งที่ 2 มันจะเลือกวัตถุทั้งหมด เสร็จแล้วกด enter ครับครั้งที่ 1 enter ครั้งที่2 hatch ติดทุกช่อง แบบนี้รวดเร็วกว่ากันไหมครับ เป็นไงบ้างครับ เทคนิคในการใช้ autocad การทำ hatch หลาย ๆ พื้นที่ในครั้งเดียว น่าจะทำให้ทุกคนที่ได้ดูก็สามารถประหยัดเวลาในการทำงานได้นะครับ ยังไงก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคและวิธีการดีๆแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมครับในช่องอาจารย์ตอนนี้มีหลากหลายช่องทางมากมายนะครับ มีรายการซูมที่รีวิวรายการอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินนะครับ อาจารย์ใช้ไมโครโฟนนะครับ แบรนด์นะครับ Cool Sky FS 200 ตัวนี้นะครับ เห็นไหม โอ้ไม่เห็น โทษทีอาจจะไม่เห็นนี่ตัวนี้นะครับ Cool Sky FS 200 นะครับ เป็นMy Podcast Dynamic นะครับ เสียงดีราคาไม่ถึงพัน เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปกดเลือกซื้อได้นะจ๊ะ แล้วก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ